สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนนั่งกินข้าวแล้วก็ชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้านนะจ๊ะสำหรับใครที่ขอมาพี่ปอก็ทำให้แล้วนะคะทำช้าแต่ทำนะจ๊ะ เข้าใจไหม <laughs> ใครขอมาโอเคทำให้แล้วอ่ะแล้วก็กดนั่งเลยเห็นแบบนี้เรากดนั่งเห็นไหมนี่กดนั่ง อันนี้สำหรับมือใหม่เลยนะจ๊ะมีมาทุกวันสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อ่ะกดไปที่เมนูเลยจ้า พอหลังจากนั้นเราก็กดที่ Item Edit นะ กดมาที่ Item กดมาที่นี่ Table เห็นไหมตรงนี้กดไปมันก็จะมีอาหารฝั่งนี้เยอะแยะมากมายไก่กองเห็นไหมเนี่ยอาหารอยู่ฝั่งนี้ให้กดนะจ๊ะกดไปเลยเลือกเมนูที่เราต้องการเลยจ้านี่สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะจ๊ะเอาอาหารวางไว้ยังไงอ่ะ นี่มือใหม่สงสัยเกมนี้จะมีคนฮิตมากๆเลยนะจ๊ะน้องๆที่มาใหม่คือเยอะมากเลยอ่ะเรากดย่อขยายได้ด้วยนะจ๊ะกดเพิ่มสีสันก็ได้เราอยากกินมังสวิรัติเราก็กดเป็นสีเขียวไปอ่ะนี่เหมือนเรากินผักอย่างเดียวเลยอะ <laughs> เสร็จแล้วโอ้โหเสียงแหบอีกแล้วเสียงแหบเพราะอะไรพี่ปอกินน้ำน้อย <laughs> โอเคเสร็จแล้วนะมันก็จะได้ประมาณนี้อ่ะ และเราก็จะแบบว่าไม่อยากกินข้าวในบ้านเราจะสามารถที่จะไป สร้างโต๊ะนอกบ้านได้ด้วยนะ เราจะมาสร้างโต๊ะกันนะจ๊ะแบบโต๊ะกินข้าวมันจะมีหลายแบบมากเลยก็ไปเลือกลองเล่นกันดูนะจ๊ะไอเทมเหมือนเดิมเราก็จะกดพ็อปนะตัวเนี้ยมันจะเป็นเห็นป่ะ เนี่ยตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยของมันจะมีเฟอร์นิเจอร์มีทำกับข้าวมีโอ้โหเนี่ยรวมเมนูลองกดเล่นกันดูนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ปอจะลองเอาแบบ โต๊ะกินข้าวมาไว้ตรงนี้ใครจะไปไว้ที่สวนใครจะไปไว้แบบสร้างบ้านใหม่อ่ะและเอาโต๊ะนี้ไปก็ได้นะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้โอเคเดี๋ยวเรานั่ง นี่นั่งเสร็จแล้วแล้วก็เหมือนเดิมเอาอาหารมากินก็คือจะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะแต่พี่ปอไว้ในบ้านนี่แหละใครอยากมีโต๊ะกินข้าวนอกจาก1โต๊ะก็เป็น2โต๊ะได้นะ นี่ ใครอยากให้พี่ปอสอนอะไรอีกก็เม้นมานะจ๊ะอันนี้ก็คือ น้องๆขอมานานแล้ว <laughs> เพิ่งทำ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะขยันแล้วนะภาคนี้จะขยันแล้วโอเค นอกจากโต๊ะแบบนี้มันก็จะมีโต๊ะอย่างอื่นอีกมากมายก่ายกองเลยนะจ๊ะนี่อ่ะ นี่ เห็นไหมเดี๋ยวเราจะเอาเป็นโต๊ะแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวก่อนหาก่อนอันนี้แบบนี้เป็นนั่งแบบกับพื้น สำหรับใครที่ยังไม่รู้เห็นปะอันนี้นั่งกับพื้นเลยนี่นั่งไป เนี่ย มันก็มีคือแบบว่าเขาสามารถที่จะแบบ ทำโต๊ะให้เราเยอะมากเลยอ่ะเหมือนเดิมกดเหมือนเดิมทุกอย่างเลยกดให้มีอาหารมา นี่เห็นไหม อาหารก็จะมาเยอะแยะมากมาย ลองเอาไปเล่นกันดูนะจ๊ะสำหรับมือใหม่ทุกคน ต่อไปก็จะเป็นสอนให้เพื่อนใช่ไหม สอนให้เพื่อนมากินข้าวด้วยบางคนบอกว่าพี่ปอสอนให้เพื่อนมากินข้าวยังไง เดี๋ยวเราจะไปเรียกเพื่อนมากินข้าวด้วยกันกินคนเดียวมันเหงาต้องกินหลายๆคนโอเค อันนี้ไม่เจอเพื่อนเจอครูก็ได้อะครูกับเพื่อนเหมือนกันแหละ กดไปให้เรากดทอล์กคุยก่อนคุยกดคุย เสร็จแล้วพอกดคุยอันนี้พี่ปอกดผิด <laughs> กดคุยแล้วก็กดให้เขาตามนะจ๊ะพอกดคุยเสร็จแล้วก็กดให้เขาตามอันนี้อาจจะผิดเล็กน้อยกดคุยก่อนแล้วก็กดให้เขาตามนี่เขาตามมาแล้วแต่ถ้าเราไม่อยากให้เขาตามแล้วก็กดแบบว่าหยุดให้รออยู่ตรงนี้นะห้ามมาเห็นไหมเขาก็จะไม่มา นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปอก็จะไปวับไปที่บ้านไปที่โต๊ะอาหารพาไปกินข้าวโอเค <laughs> คลิปนี้อาจจะงงนิดนึงแต่ถ้าใครเล่นใหม่ๆแล้วแบบ ยังเล่นไม่เป็นคือแบบมือใหม่มากๆเลยอะนั่นแหละสำหรับมือเก่าแล้วก็ดูพี่ปอไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคุยคุยคุยกับพี่ปอไปดีกว่าอันนี้ก็เหมือนเดิมจากคุยกับเพื่อนเหมือนเดิมเลย อยากคุยกับเพื่อนคุยไป เดี๋ยวเราจะเรียกเพื่อนให้มานะจ๊ะกดไปนี่กดตรงคอนี้จะเรียกเพื่อนคนไหนก็กดเอาเรียกเพื่อนคนไหนอ่ะพี่ปอกดคนแรกอ่ะเรียกเพื่อนมาคนแรกไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันแล้วก็ชวนเพื่อนไปกินข้าวเนี่ยเห็นว่าเดินตามกระดุ้งกระดิ่งกันมาเยอะแยะหมดเลย เอ้ยหมากินข้าวกับเราได้ไหมอะยังไม่เคยลองเลย เฮ้ยน่าจะได้น่าจะได้หมากินหมาร่วมโต๊ะกับเราได้ด้วย ใช่ใช่ลืมเลยเนาะ นอกจากคนแล้วยังเป็นหมาด้วยนะจ๊ะกดเหมือนเดิมเลยแค่นี้ ง่ายๆเลยนะเหมือนเดิมวนไปวนมาจะได้ซ้ำไปซ้ำมาจะได้รู้ให้เพื่อนกินก็กดตรงนี้นะจ๊ะนี่ของเพื่อนกดตรงนี้ แค่นี้เองนะคะง่ายๆมากๆเลยลองทำกันดูนะจ๊ะสำหรับ ใครที่ขอมาโอเคดีใจด้วยทำให้แล้วนะสำหรับอันอื่นๆก็กำลังอ่านอยู่แล้วก็พิจารณาแล้วก็จะเอามาทำเป็นคลิปนะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บไปแล้ว <laughs>